ทุกคนเราเอาลินินมากรุงเทพแล้วแล้วก็คือมาเดินห้างช้อปปิ้งค่ะ
อ๋อ นี่วันแรกเลยครับ
นี่คือวันแรกค่ะ สิ่งที่เอิญให้เด็กคนนี้ซื้อชุดค่ะ สวยๆ
อุ๊ย ชุดสวยมากเลยชอบไหมชอบไหม
เนี่ย เอาไปเลย เนี่ย เอาไปเลย เอาไปเลยค่ะ
อาจารย์ทูจ้าทูจ้าดิทูจ้า
เอาไปเลย เอิญกับคิวพร้อมที่จะดูแลและแบบดูแลหลานให้มีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคน
ไอ้หลานอะไรนี่ลูกแล้วเนี่ย
เออลูกทุกคนเชื่อไหมว่าเอิญกับคิวอ่ะดูแลเขาตั้งแต่เด็กเลย
เออ
ช่วงนั้นพ่อกับแม่เขามาทำงานที่กรุงเทพกับเราใช่ไหมก็เอาลินินมาฝากกับเรา
อ่า ต้องบอกว่าตั้งแต่วันแรกอะเราก็เจอหลานละ
ตั้งแต่วันแรกเอิญไปเอาเด็กคนเนี้ยออกจากห้องคลอดอ่ะทุกคนชอบไหมไหนชอบไหมคะจวย
เออ สวยไหม
จวย
สวย
มาหนึ่งลูกสาวค่ะทุกคน
ตาตาปีตาตาปี
สวย
สวยไหม สวยไหม
เอ้ยเอาแหละ เอาอันนี้แหละ
เอาไหม ดูไว้นะบักหาโอ๊ต
นี่ ขึ้นลิฟต์ด้วย
แน่นอน